นี่นะครับ คือชิ้นใหญ่ที่สุด เรามาดูกันทีละชิ้นเลย ไม่ทองแบบเป็นเหมือนทองชุบอะเราเคยดูทองชุบไหมครับ ดูแพงขึ้นมาเลยนะฮะ
อาจารย์ขายไหมครับทำเสร็จเนี่ย
ทำเสร็จยังไม่ขายนะครับ ต้อง ให้นักเรียนเรียนก่อน แล้วก็ลองเทสก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทฮาราเซนจันทร์ครับ วันนี้ผมมาอัปเดตครับการแปลงโฉมรถ KX สองร้อยสิบ เอฟ นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลัง ตอนนี้เฟรมเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ไปทำสีมา มีเฟรม มีสวิงอาร์มนะครับ มี subframe แล้วก็มีดุมด้วย หลากหลายสีมาก ตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ห่อมาอย่างดี วันนี้จะมาอัปเดตแล้วก็แกะให้ดูทีละชิ้นเลยครับว่าทำสีมาแล้วสวยงามขนาดไหนก่อนที่จะประกอบนะครับ แล้วก็ ใส่ล้อ ตอนนี้รอ ซี่ลวดนะครับ เพื่อที่จะมาประกอบล้อกับดุมเข้าด้วยกัน วันนี้ตามไปชมกันครับ ว่าจะสวยขนาดไหนสำหรับสีที่ทำมาใหม่นะครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ นี่นะครับ คือชิ้นใหญ่ที่สุด เรามาดูกันทีละชิ้นเลย ชิ้นนี้คือเฟรมนะครับ ตัวใหญ่ ตรงนี้คือ subframe นะครับ ช่วงบน จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบาะไปอย่างนี้ ตัวนี้คือสวิงอาร์ม สีดำ อุ้ย แล้วก็ คือแผงคอนะครับ แผงคอจะมี สองชุดอยู่อย่างนี้ บนกับล่าง นะครับ พักเท้า ทำสีเดียวกันกับแผงคอ นี่ก็เป็นพักเท้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือกระเดื่องข้างล่าง และตัวนี้ครับ ดุมล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นแกะกันเลยทีละชิ้นนะครับ เริ่มจาก ชิ้นใหญ่ก่อนเลยดีกว่า อืม เป็น สีดำด้านนะครับ ตัวนี้ผมสั่งแบบ สามารถกลับเป็นสีเดิมได้ วันนี้เราอยากทำเป็นสีดำ ต่อไปเราอยากกลับสีเดิมก็ยังทำได้ครับ ช่างบอกว่า จัดให้ ตัวนี้ขัดใหม่หมดเลยนะครับ ช่างบอกว่าขัดใหม่ แล้วก็ ทำสีเป็น powder coat นะครับ ต้องแกะอย่างระมัดระวัง นี่ครับ เรียบร้อยตัวใหญ่ เดี๋ยวเอามาให้อินเสิร์ตดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลองไว้ก่อน นี่ ครับ ดูงานครับ สวยเนียน ต่อมานะครับ เป็นชิ้นใหญ่ รองลงมานั่นคือ สวิงอาร์มครับ สวิงอาร์มทำสีเดียว กันกับเฟรมนะครับ เป็นสี ดำด้านเหมือนกัน อืมอืมอืม โอเค มาถ่ายทางนี้ครับ ให้เห็น เลยนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ ตรงไหนที่เป็นรอยบุบ ขัดใหม่หมดครับ จุดนี้ก็เหมือนเฟรมเหมือนกันนะครับ เป็นจุดต่อเนื่องกัน เราทำสีเดียวกันหมดเลย ดำด้านทั้งหมด สามเซตนี้ ครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เรา ดูเฟรม subframe แล้วก็สวิงอาร์มไปแล้ว เซตนี้จะเป็นเซตสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ต่อมา แผงคอ จะเป็นอีกสีหนึ่งละนะครับ สีอะไรนะครับช่างจำชื่อไม่ได้
อย่าง
แผงคอ
ที อี ครับ
เขาเรียกสี ที อี ใช่ไหมครับ เรียกว่าสี ที อี นะครับ เป็น powder coat เหมือนกัน ผมเห็น รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาทำไป ผมก็เลยอยากทำบ้าง รถเราจะได้หรูตามเขานะครับ นี่ เป็นสีออกทองผสมกับน้ำตาลนะครับ เขาเรียกกันสี ที อี แผงคอ ตอนแรกจะเอาสีดำด้านเหมือนกันกับ เฟรมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใจทีหลัง ยังไม่มีคันไหนทำแบบนี้นะครับ สีนี้ ปกติก็จะทำสีดำนะครับ นี่ครับ ดูสี ต่อมาเป็นพักเท้านะครับ พักเท้าก็เป็นสี ที อี เหมือนกัน สีเดียวกันกับ แผงคอนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง พักเท้าตอนแรก ผ่านการใช้งานมาแบบ เยินมากนะครับ หลังจากที่ไปขัดแล้วก็ทำสีใหม่ โหดู แพงขึ้นเลยครับ ต้องรอติดตามนะครับ ว่าใครจะได้เป็นนักเรียนคนแรกสำหรับขี่คันนี้ หลังจากที่บิ้วใหม่ ตอนนี้มี สมาชิก จองคิวสอบถามมาเทรนนิ่งกันหลายท่านครับ ก็รอครับ รอให้รถเสร็จก่อนนะครับ
พรกยืดหยุ่น
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ เคอร์ฟิวอยู่ต่อไปอีก หนึ่งเดือน แต่ว่า ก็จะมี มาตรการคลายล็อกนะครับ ถ้าเปิดสนามกีฬาเมื่อไหร่ สนามกลางแจ้ง เราก็จะสามารถขี่รถกันได้ ซ้อมกันได้นะครับ
คือเอคือ
ต่อมา ตรงนี้เป็นพักเท้านะครับ เราอยู่ เรายังอยู่ที่พักเท้า ตรงนี้ก็เป็น <coughs> ตัว <coughs> ของพักเท้า ล็อกกับเฟรมนะครับ นี่จะอยู่ชุดกันอย่างนี้นะครับ ฟึบ แกะใหม่
Bracket พุทธสเต็ป
ครับ
สวยอ่ะ
สวย
สวยสวย
เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยแกะแกะพร้อมกันเลย
ใช่เก็บ เก็บงานได้ละเอียดนะครับ ดูดูจากนี่ก็ได้ครับ เนี่ยจากการจากการเรียกว่า private no coating ครับเนี่ยเนี่ยคือเว้นเว้นจุดทำสีนะครับ เนี่ย มันจะทำให้เราประกอบโช้ค กระบอกโช้คเข้าได้ง่ายครับ วิธีงานเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดมากครับ
อืม
เนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเหมือนแบบออกมาจาก machining มาจากโรงงานเลยครับ
งานเนียนนะครับ ต่อมาเป็นกระเดื่องชุดล่างนะครับ ของโช้คหลัง เราดูกันทีละชิ้น เนียนๆนะครับ
ถึงฝนจะตกเราก็ไม่หยุดทำรถ
ฝนตกเราก็ทำรถไปครับ อืม สวย
เงียบ
อืม อืม เนียนมากนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สองเซตนะครับ เซตแรกสีดำด้าน เซตที่สองสี ที อี นะครับ และเซตต่อไปเซตที่สาม นำเสนอมาก เพราะว่าผมเปลี่ยนสีหลายรอบมาก ตัดสินใจ ตอนแรกจากจะทำเป็นสีดำ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ สุดท้ายมาได้เป็นสีทอง เรียกว่าทองโรสโกนะครับ ที่ดูไม่ทองไม่ทองแบบเป็นเหมือนทองชุบอะเราเคยดูทองชุบไหมครับ ทองชุบเวลาเราใส่คอนะครับ มันก็จะเป็นสีแบบทองจริงๆ ทองจ๋าเกินไปนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นทองแบบนี้
จนช่างบอกว่า
ใช่
<laughs> เออเดี๋ยวจะรอ
จนช่างบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าทำไปแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอืม เป็น powder coat เหมือนกันนะครับอืมอ่า นี่ครับ จะให้ดูกันใกล้ๆ งานแบบ อืม งานเนียนครับ ดุมหลัง ต่อมาครับ ดุมหน้า สวย
ลองลองลองแบบลองลอง turn แอซซี่วางวางกับสวิงอาร์มก็ได้ครับ เราก็จะได้เห็นเลยว่าแบบ
โอเค ลองวางกับสวิงอาร์มนะครับ
งามปะเลยอ่ามันจะประ
นี่คือเทียบกัน เดี๋ยวจะลบก่อน
ครับอืมเดี๋ยวจะ scratch ก่อนที่จะประกอบครับ
สแคต
<laughs> อืมแม่นางช่างงามซะเหลือเกิน
นี่ ดูดูแพงขึ้นมาเลย ดูแพงขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคครับ
อาจารย์ขายไหมครับทำเสร็จเนี่ย
ทำเสร็จยังไม่ขายนะครับ ต้องให้นักเรียนเรียนก่อน แล้วก็ลอง test ก่อนนะครับ ถ้าเกิดออกมา perfect ถูกใจนะครับ ยังมีรถอยู่ที่บ้านอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปรื้อซากมา แล้วก็มาบิ้วใหม่อีกหนึ่งคัน ต้องรอติดตามครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราแกะชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ลองประกอบ เป็นโครงสร้างไว้คร่าวๆนะครับ นี่คือเฟรม สีดำ ซับเฟรมดำ สวิงอาร์มดำนะครับ แผงคอสี ที อี นะครับ ดูออกสีน้ำตาล ประกายทองประมาณนั้น พักเท้า นะครับ แล้วก็ชุดกระเดื่อง นี่คือชุดดุมครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันวันนี้มาอัปเดต ความคืบหน้าทั้ง เฟรมแล้วก็เครื่องยนต์กำลังประกอบอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะอีกไม่นานครับ เมื่อสถานการณ์คลายล็อกเมื่อไหร่ เราก็จะได้เทสกันพอดีนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตครับ การแปลงโฉม KX สองร้อยสิบ เอฟ นะครับ วันนี้ได้ชมแบบจุใจครับ เกี่ยวกับการ ทำสีเฟรมมาใหม่นะครับ ก็จะมีเฟรม มีสวิงอาร์ม มีซับเฟรมนะครับ แผงคอแล้วก็ดุม สวยมากนะครับ รอสติกเกอร์มาเดี๋ยวผมก็จะติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ กับเปลือก แล้วก็ยกเครื่องขึ้น พอล้อมาประกอบล้อใส่เข้าไปครบชุดนะครับ เราก็จะมาติดตามกันครับว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ยังมีท่อมีโช้คหน้าที่ส่งไปทำสีก็บอกโช้คหน้าอีกนะครับ ยังไงแล้วติดตามครับจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมเรื่อยๆนะครับ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมานำเสนอทุกๆวันครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ